อัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดยังยืนยันว่ามีทางออกที่ดีนะคะ จะเป็นอย่างไรวันนี้มีข้อมูลมาฝากทุกคนค่ะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกัน ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับการลงทะเบียนเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะทุกคนตอนนี้ถ้าใครยังจะลงทะเบียนอยู่ก็สามารถลงทะเบียนกันได้ถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้นะคะว่าจะไปในทางไหนค่ะ แต่ข้อมูลล่าสุดก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่ามีทางออกที่ดีแน่นอน ซึ่งล่าสุดนะคะ รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ 10,000 บาทที่หลายๆคนเนี่ยได้ลงทะเบียนไปแล้ว หรือบางคนยังรอดูท่าทีอยู่นะคะว่าจะไปในแนวทางไหน ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวนะได้ถามว่านโยบายนี้เนี่ยมีทางออกที่ดีใช่หรือไม่ ซึ่งก็ได้แต่ตอบว่าใช่นะคะ แต่ต้องรอความชัดเจนค่ะ และก็จะบอกไว้เลยว่ามีทางออกที่ดีแน่นอนนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการถามย้ำอีกนะคะว่าเดินหน้าโครงการเงินดิจิทัลนี้ต่อใช่หรือไม่นะคะ เขาก็ได้แต่ตอบว่ายังมีทางออกที่ดีนะคะสำหรับโครงการนี้อยู่ค่ะ ซึ่งความน่าจะเป็นไปได้นะคะ ก็มีอยู่ 2 ทางด้วยกันนะคะ ทางที่ 1 ก็คือเดินหน้าต่อนะคะ ตามเงื่อนไขเดิม โครงการเดิม ลงทะเบียนกันต่อเนื่องเลยนะคะ กับทางที่ 2 ก็คือดำเนินการโครงการนี้ต่อแต่อาจจะลดกลุ่มเป้าหมายลงหรือว่าเปลี่ยนเงื่อนไขเปลี่ยนคุณสมบัตินั่นเองนะคะ ใครลงทะเบียนไปแล้วเดี๋ยวรอนะคะ ความชัดเจนว่าจะมีมาเมื่อไหร่ ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ยังไม่อยากลงทะเบียนตอนนี้ก็รอความชัดเจนกันก่อนได้ ส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ และมีความกังวลเรื่องข้อมูลของเราที่ได้ลงทะเบียนไปนะคะ ทางเพจ DGA Thailand ก็ได้บอกไว้นะคะ ว่าข้อมูลของเราไม่ได้รั่วไหลไปไหนแน่นอนนะคะ แอปพลิเคชันทางรัฐก็มีความปลอดภัยค่ะ และในส่วนของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ การเปลี่ยน รัฐบาลในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้มีผลต่อการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใดยังคงใช้สิทธิ์กันได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะคะ ทางออกของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนี้ คิดว่าจะเป็นในแนวทางไหนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ